สวัสดีค่ะ วันนี้แบมเมียชาละวันนะคะ พามาทำความรู้จักกับ รักบ้านนอก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลุ่มรักบ้านนอกนะคะ เรามีสินค้ามาโชว์เยอะค่ะ แล้วก็ฝากติดตามเพจรักบ้านนอกเราได้นะคะ
มีอะไรบ้างคะตอนนี้
ตอนนี้มีสมุนไพรเป็นลูกประคบนะคะ
ค่ะลูกประคบไหนคะ
ก็
เดี๋ยวนะคะ มีสองไซส์นะคะ
ลูกประคบเอามีสองไซส์เลยนะคะไซส์ใหญ่ไซส์เล็ก
ได้แล้วค่ะ
ไซส์เล็กเนี่ยเอาไว้ทำอะไรคะ
มีหม้อ ไซส์เล็กเราเอาไว้ประคบตามจุดนะคะ
ค่ะ
จุดที่เราปวดจะสะดวกแล้วก็ใช้ได้ง่ายค่ะ
ค่ะ ค่ะสมุนไพรแช่เท้าตัวนี้
อ่าสมุนไพรแช่เท้าค่ะ
โอ้โห
ตัวนี้ relax เลยนะคะ
relax เลยสำหรับคนที่ปวดเท้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หรือว่ายังไงคะ
แล้วก็มีรสกลิ่นอับค่ะ มันจะมีสองตัวนะคะ นี่ค่ะ อันนี้รสกลิ่นอาบ อันนี้ relax ค่ะ
ค่ะ วิธีการใช้ยังไงคะ
เทน้ำร้อนลงไปนะคะ แล้วก็ ผสมกับน้ำเย็นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็แช่เท้าประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะแล้วค่ะ
อันนี้คือผลิตภัณฑ์จากอะไรคะ
ตัวนี้เป็นกาบกล้วยค่ะ